โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะ สวัสดีจ้า อ่าฮะ อ่าฮะ อึ๊บ จั่ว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  เปลี่ยน เปลี่ยน สามใบ จั่วจั่วจั่วโอเค มือได้อยู่ มือโอเคอยู่ HRT หัวหรือก้อยอะนะฮะ หัวงั้นเหรอ ก้อย ฉันได้เริ่มก่อนแล้วนะ Stand up Vanguard กรมอีกฝั่งเป็นเด็กอะไร Aqua Force ทาวะแน่เลย เราต้องรีบเล่นให้เร็วกว่าเขา ride จั่วการ์ดหนึ่งใบและจบเถอะ โอเคผมมาแล้ว โทษทีโอกาส โอเค เมื่อกี้วิ่งเลยจับหมา <laughs> Draw trigger สวยงาม พลัง van จั่วการ์ดหนึ่งใบ stand and draw นะ เล่นเป็น Blaster Dark แล้วกันนะ ride Blaster Dark ฮะ skill ของ Blaster Dark ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ โอเค จากนั้นผม call เป็นซีซิรุสนะฮะ skill ของซีซิรุสจะเปิดการ์ด5ใบบนสุดกอง โอเค3 1ใบขึ้นมือนะฮะ เอาวันมาเจสตี้หล่อบัสเตอร์นะฮะขึ้นมือแล้วก็ สับกองแล้วก็ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ นะ จากนั้นผมจะ เอ้ย skill คนนี้ด้วย ขอโทษฮะ ขอโทษนะ ลืม อ่ะ 5,000 เอ้ย 8,000โจมตี vanguard นะฮะ เข้า quick shield นะฮะ โอเค ให้ Blaster Dark โจมตี vanguard ทั้ง2 drive นั่นเอง twin drive Sanctuary Guard นะฮะ Second Check ฮะ วิงกาเบรฟฮะ แย่จังไม่มีสัก trig เลย เสียดายเสียดายนะ เสียดายเสียดายเสียดาย เสียดายเสียดายเสียดาย ride เป็นเทียไนวาเลเรียนะฮะ โอ้ ตอนนี้เรากาดได้เนาะ กาดดีกว่านะฮะ deck นี้ใช้บาสน้อยอยู่แล้วนะฮะ skill เอ้ย เอ้ย skill sorry บวกหมื่นด้วย อินโน ผมขอโทษคือผมไม่ได้อยากจะกดหนึ่งผมจะกดพิมพ์ stand draw ฮะ อ่ะผมให้ dam คุณก็ได้คุณงอแงกับผมใช่ไหมได้ คุณงอแงกับผมได้เลย stand and draw ฮะ คือเมื่อกี้มันขึ้นหนึ่งอยู่แล้วผมไม่ได้ตั้งใจเว้ย กล้าเล่นกับกูใช่ไหมได้ ผมโมโหแล้วนะผมโมโหโคตรๆเลยตอนนี้ ผมจะให้พลังนี่นะฮะ คอไปฮะ คอไปฮะ วัดเบสฮะแล้วก็ battle ฮะ โจมตีฮะอ่ะ13,000ฮะ ได้ผมให้ได้เสมออ่ะผมให้ได้เสมออ่ะ คือ skill มันลงปุ๊บ มันต้องใช้ทันทีนะเว้ยคุณ get ปะ แต่ว่าไม่เป็นไรไม่ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ผมใจดีมาก ผมใจดีมากๆอ่ะ ผมไม่โคตรใจดีเลย skill ยัด2มี Dark กับ Blade ใน soul บวก 5,000 บวกได้บวก cri นะยัด2ได้ force ด้วย ผมจะให้ข้างนี้รัวๆเลย skill คนนี้ counter blast 1เสกเพื่อน บวก 5,000 ฮะบวก1 cri บวกได้ฮะ เอ้าทำไมนี่ไม่หาย triple drive ไม่การอย่างนั้นหรือ second check ฮะ ไม่มี cri เหรอ เอาให้มันจบตรงนี้เลยได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวดิ ผม triple drive นะ ผมมี triple drive นะ ใจเย็นๆผมมี triple drive นี่ โอเคแล้วก็31,000โจมตีฮะ เอ้ย41,000ดิ2 cri ได้เลยคุณเล่นอย่างนี้นะ คุณเล่นอย่างนี้นะ you set one you set one คุณมี rear ข้างเดียวคุณมี van อ้าวนี่ผมหัวเราะแล้วนะแต่ว่าเขาไม่ผิดหรอกเขาไม่ผิดนะผมผิดเองแหละนะ อะไรอันนี้เทค มันเมื่อลงเนาะ อันนี้ เปิด7หา Maelstrom 1ใบ ต้องปิด turn หน้าแล้ววะ ไม่ปิด turn หน้าผมเหนื่อยแน่เลย ผมเล่นตัวนี้อีกตัวจะเป็นอะไรปะวะ ถ้าผมมีมาเจสอีกสักตัวก็ดีอะดิเอ้ย search ด้วยตัวนี้ก็ได้นะ หามาเจสอีกสักตัวหนึ่งแล้วก็จบไปนะฮะ กาดไม่น่าไหวนะผมว่า turn หน้า มันมีตัวเปลี่ยนฮิตไหม ตัวเปลี่ยนเป็นฮิตมีไหม นี่ไงนี่ไงมีละ มันได้ลุกแน่ๆนะฮะ ฝั่งได้ลุกแน่ๆนะฮะ ฝั่งได้ลุกแน่ๆถ้างั้น ไม่ป้องกันละกันเนาะยังไงก็ได้ลุกอ่ะ เอ๊ะเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมกดความตอน Battle Phase เหรอ กดความตอน Battle Phase เหรอนี่ผมใจดีให้นะผมเห็นนะ damage check ฮะ heal trigger heal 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 มาดิ heal นี่พลังข้างด้วยตีข้างไม่เข้าหรอกนะ ไม่ให้ van เว้ย van ยังตีไม่เข้าเลย แอม18 <laughs> ตีไม่เข้าโว้ย ไม่มีวันเข้าหรอก อันนี้ลบได้ไหมไม่ได้ลบแฮะ25เหรอ การ trig เว้ย draw trigger ฮะ โอ้โหโคตรคุ้มพลัง van จั่ว โอ้ฮิวจั่วฮิวฮะ ทิ้งการ์ดมือ2ใบ ลุก แล้วไงต่อ ส่งได้โอ้การมีไปเลย การมีไปเลย ไม่เข้า คุณทำผมโมโหมาก คุณรู้ตัวไหม คุณทำผมโมโหมากนะฮะ มันตีแรงจังวะ บวก 15,000 บวก 15,000 เลยเหรอบวกเยอะจัง เอ้ยไม่ดิ ให้เกรด2ดิ ให้ทำไมเกรด1อะ เธอหน้าเขาจะตีแรงมากๆนะฮะ ผมต้อง เก็บไว้นะฮะ Blaster Dark เหรอ เซอร์คอแล้วก็ skill เลยฮะเปิด5ใบฮะ โอ้มาเจสฮะสวย ปล่อยไม่ได้สักเลนแล้วนะจังหวะนี้ ปล่อยไม่ได้เลยทุกเลนนะฮะ สับกองนะฮะ ทิ้งไปฮะ นี้ขึ้นมือแล้ว call ไปเลยฮะ จากนั้นเปลี่ยนตัวฮะ call Replenishment นะฮะ skill มันบอกว่าเมื่อเห็น vanguard โจมตีใช่ไหมฮะคว่ำ1นะฮะ call 2ตัวนะฮะไอ้ call 1ตัวที่เป็น Blaster เกรด2สูงกว่านะฮะ ที่ในช่อง rear guard ที่ว่างอยู่นะฮะผมมี2ตัวฮะ ก็รู้ๆกันอยู่ รู้ๆกันอยู่รู้ๆกันอยู่ คุณทำผมเจ็บปวดผมก็ต้องเจ็บปวดบ้างนะฮะ หัวร้อนนะเนี่ยหัวร้อนนะ เอ้าปล่อย ปล่อยซะ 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 ออกเลยออกเลยนี่เขียน GG เขียน GG ด้วยนี่ตีฮะตีฮะ skill ฮะเข้า soul ฮะ เข้า soul ฮะ force 2ตัวนะฮะ เอาจริงก็ให้เป็น rear guard สองข้างก็ได้นะฮะ มันก็จะแรงมากนะฮะ แล้วก็ skill คนนี้นะฮะ counter blast 1 2ตัวเลยเมื่อ vanguard โจมตี มี2ตัวก็กด2ตัวฮะปุ๊บ บูตีนะ call มาเจส2ตัวเลยนะฮะ ปุ๊บ call มาเจสปุ๊บ triple drive critical จัดไปนะฮะ ไม่ใช่แค่2 cri แล้ว3 cri ปุ๊บ นี่มันบวก cri ไง อันนี้ให้ข้างนี้แล้วกันนะอ่ะปุ๊บอ่ะปุ๊บ การ์ดใบนี้มันเป็นออเดอร์นะฮะ โอเค third check ก็นะ ทำผมหัวร้อนนะ <laughs> ผมโคตรหัวร้อนเลยผมหัวร้อนจัดเลยอ่ะ ผมไม่จำเป็นต้องปล่อย ผมไม่จำเป็นต้องเสีย damage เลยนะฮะเมื่อกี้ จริงๆ ผมเอาไปปล่อยรอบไปปล่อย turn ตามเมื่อกี้ก็ได้นะ โอ้ยหมาเห่าหมาเห่าแถวนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะ เจอกัน